จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบอร์ดเกมสามารถทำให้ผู้เล่นย้อนเวลาไปยังอดีต แล้วบังคับให้เล่นเกมเพื่อเอาชีวิตรอดกลับออกไปให้ได้ หนังได้เริ่มมาที่ครอบครัววัตซิเย่ที่เดินทางมาเยี่ยมปู่ชื่อว่าจิลแบร์แถวชานเมือง ทุกคนกำลังเล่นเกมมนุษย์หมาป่าด้วยกัน ซึ่งเป็นบอร์ดเกมเก่าแก่ของบรรพบุรุษที่ปู่ไปเจอมาอยู่บนห้องใต้หลังคา แต่ว่านอกจากเจโรมผู้เป็นพ่อแล้ว คนอื่นๆกลับไม่มีใครอยากเล่นเกมนี้กันเลย และพยายามหาข้ออ้างต่างๆ เพื่อจะได้หยุดเล่นมัน แถมปู่ก็แก่มากแล้วจนกลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อของภรรยาตัวเองที่เสียไป และจู่ๆก็เกิดอาการสับสนว่าพวกคนที่นั่งอยู่ด้วยกันนี้คือใครบ้าง ซึ่งเจโรมนั้นมีลูกสาวชื่อว่าคลาร่าที่เป็นลูกสาวของภรรยาคนเก่า ส่วนภรรยาคนใหม่ของเขามีชื่อว่ามารีและมีลูกติดมาด้วยชื่อว่าทีโอ ในตอนนี้เจโรมกับมารีแต่งงานกันและทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันชื่อว่าลูอิส หลังจากที่ทุกคนเลิกเล่นเกมและแยกย้ายกันไปแล้ว เหลือแค่เจโรมที่กำลังเก็บเกมมนุษย์หมาป่ากลับเข้ากล่อง จู่ๆกล่องเกมมันก็เริ่มขยับได้เอง แล้วเกิดแผ่นดินไหวขึ้นภายในบ้านของพวกเขา ทุกคนรีบพากันหนีลงไปหลบในห้องใต้ดิน จนกระทั่งเมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว พอพากันกลับออกไปข้างนอกก็ปรากฏว่าทุกอย่างรอบๆมันดูเปลี่ยนไปหมด รวมถึงบ้านของปู่จิวแบร์ก็กลายเป็นบ้านยุคโบราณ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆถูกย้อนยุคไปหมดแถมคลาร่าลูกสาวของเจโรมก็หายตัวไปอีก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ด้วยกันในห้องใต้ดิน ทุกคนจึงพากันเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อตามหาคลาร่า ซึ่งก็เห็นว่าผู้คนในเมืองกำลังแต่งตัวย้อนยุค ครอบครัววาซิเย่คิดว่าคนในเมืองนี้อาจจะกำลังจัดงานอะไรสักอย่างอยู่ โดยที่ตกแต่งบ้านเมืองให้ดูเหมือนกับยุคกลาง พอเดินต่อไปเรื่อยๆก็พบกับป้ายเชิญชวนให้ไปร่วมดูการประหารพ่อมดคนหนึ่งชื่อว่าเชเดลิกวาซิเย่ที่กำลังจะถูกประหารขึ้นในสัปดาห์นี้ซึ่งมันก็เป็นนามสกุลเดียวกับของพวกเขา ทำให้จิวแบร์จึงรู้สึกหัวเสียอย่างมาก ที่คนในเมืองนี้เอานามสกุลของเขามาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ทันใดนั้นผู้คนในเมืองก็แห่ไปดูการประหารที่กำลังจะเริ่มขึ้น ชายคนหนึ่งถูกทหารจับตัวได้เพราะสงสัยว่าเป็นมนุษย์หมาป่า และเมื่อเขาถูกประหารจนน้ำสีแดงกระเด็นมาโดนใส่เจโรม ก็ปรากฏว่ามันเป็นเลือดจริงๆไม่ใช่แค่การแสดง เจโรมจึงตกใจมากแล้วรีบพาครอบครัวหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ทันทีพอพวกเขาออกไปจากเมืองก็พบกับอัศวินชุดเกราะคนหนึ่ง จึงสอบถามว่าตอนนี้มันปีอะไร ซึ่งอัศวินชุดเกราะก็บอกว่าปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ในระหว่างนั้นเสียงโทรศัพท์ของมาลีก็ดังขึ้น จนทำให้อัศวินชุดเกราะตกใจแล้วชักดาบรีบวิ่งเข้ามาหาพวกเขา ปู่จิวแบที่พยายามจะปกป้องทุกคน จึงเผลอชกอัศวินคนนั้นอย่างแรงจนกระเด็นปลิวไปไกลทำให้ทุกคนจึงตกใจอย่างมากที่ปู่มีพลังถึงขนาดนี้ ต่อจากนั้นเมื่อทุกคนพากันกลับไปถึงที่บ้าน เจโรมก็ถามว่าข้อมือของปู่เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ชกใส่อัศวินคนนั้น ซึ่งปู่จิวแบก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แถมยังดูเหมือนว่าอาการหลงลืมของเขาจะหายไปด้วย ตอนนี้เขาสามารถจดจำทุกอย่างได้ แม้กระทั่งเลขประกันสังคมของภรรยา ทันใดนั้นข้าวของต่างๆภายในบ้านก็เริ่มลอยตกลงมาได้เองแล้วถุงแป้งถุงหนึ่งก็ลอยลงมาเทลงบนโต๊ะพร้อมกับมีตัวหนังสือเขียนบอกว่ามันคือฝีมือของคาร่าและพอทีโอลองเอาผงแป้งโรยใส่บริเวณนั้นมันก็เกาะอยู่บนตัวของคาร่าที่ตอนนี้กำลังล่องหนอยู่เธอพยายามจะสื่อสารกับทุกคนแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลยแต่ว่าจู่ๆเจโรมก็ได้ยินเสียงของคาร่ากำลังดังอยู่ในหัวทำให้คาร่าจึงคิดว่าบางทีพ่ออาจจะมีพลังสามารถอ่านใจคนได้แต่ในระหว่างนั้นพวกทหารก็ได้มาเคาะที่ประตูซะก่อนแล้วเรียกให้ทุกคนออกไปสอบสวนข้างนอกเพราะผู้การเห็นว่าพวกเขาทำตัวมีพิรุธตอนอยู่ลานประหารผู้การจึงจับตัวทีโอเพื่อจะให้ทุกคนยอมสารภาพมาว่ามีใครในนี้เป็นพ่อมดบ้างซึ่งจิโรมก็พยายามอธิบายว่าพวกเขาเป็นนักดนตรีที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมืองนี้พร้อมกับเอากีตาร์มาเล่นให้ผู้การฟังเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองพอพวกทหารได้ฟังเพลงของเจโรมก็ต่างพากันชื่นชอบและปรบมือให้จนผู้การยอมปล่อยตัวทีโอแล้วบอกให้ทุกคนกลับเข้าบ้านได้เพราะตอนกลางคืนจะมีสัตว์ร้ายออกอาละวาดจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนตะวันตกดินลูอิสก็เจอกับกล่องเกมมนุษย์หมาป่าตกอยู่ทีโอจึงคิดว่าบางทีที่นี่อาจไม่ใช่โลกในอดีตแต่มันคือโลกภายในเกมมนุษย์หมาป่าเพราะตอนนี้แต่ละคนต่างมีพลังวิเศษเหมือนกับตอนที่เล่นบอร์ดเกมปู่จิวแบร์เป็นนายพรานก็เลยมีพละกำลังที่แข็งแกร่งส่วนคลาร่าเล่นเป็นหนูน้อยก็เลยสามารถล่องหนได้มันเกี่ยวกันตรงไหนวะซึ่งเจโรมที่เป็นผู้พยากรณ์ก็เลยมีพลังอ่านใจคนตอนนี้เหลือแค่ทีโอมาลีและลูอิสที่พลังยังไม่ปรากฏออกมาทำให้ยังไม่รู้ว่าทั้งสามคนนี้มีพลังอะไรบ้างซึ่งหมายความว่าถ้าหากทุกคนอยากกลับไปยังโลกแห่งความจริงก็ต้องเล่นเกมนี้ให้ผ่านโดยการจัดการกับมนุษย์หมาป่าที่แฝงกายปะปนอยู่กับฝูงชนจากนั้นเมื่อทุกคนพากันเข้านอนหมดแล้วคาร่าที่กำลังออกไปตักน้ำจากบ่อน้ำข้างนอกเธอก็เห็นมนุษย์หมาป่าสามตัวกำลังเดินอยู่จึงรีบหนีกลับเข้าไปในบ้านด้วยความกลัวแล้วใช้ความคิดในหัวสื่อสารกับพ่อบอกว่ามีมนุษย์หมาป่ากำลังมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านในระหว่างที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกมาลีก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้ลูอิสได้หายตัวไปทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากข้างนอกซึ่งมันเป็นลูอิสเองที่ออกไปชิงช่องมาทุกคนจึงพากันเตือนลูอิสว่าอย่าออกไปไหนตอนกลางคืนอีกเพราะบางทีเธออาจจะได้รับบทเป็นหมาป่าโดยไม่รู้ตัวไม่ทันไรก็มีเสียงร้องของหมาป่าดังขึ้นแล้วลูอิสก็กลายร่างเป็นหมาป่าคลุ้มคลั่งอาละวาดทันทีปู่จึงใช้พลังที่แข็งแกร่งของตัวเองจับลูอิสไว้แล้วเอาเชือกมามัดไม่ให้ขยับตัวได้จนกระทั่งพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมาลูอิสก็กลับคืนร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิมจากนั้นครอบครัววาซิเย่ก็พากันแต่งตัวเป็นคนยุคกลางแล้วเดินทางเข้าไปในเมืองอีกครั้ง มาลีกับเจโรมจะพากันไปสอบถามบรรพบุรุษที่ถูกขังอยู่ในคุก ว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถเคลียร์เกมมนุษย์หมาป่าได้ ส่วนทีโอกับคาร่าจะพากันออกไปหาอาหาร เพราะตอนนี้พวกเขาไม่มีอะไรให้กินเลย และในระหว่างที่ทีโอกับคาร่ากำลังเดินหาอาหารกันอยู่ ทีโอก็รู้สึกสงสัยว่าพลังของเขาจะเป็นแบบไหน เพราะตอนเล่นบอร์ดเกมเขาได้รับบทเป็นหัวขโมย จึงคิดว่าบางทีพลังของเขาอาจจะสามารถขโมยของได้โดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วทีโอก็เห็นช่างตีเหล็กคนหนึ่งกำลังถอดที่รัดข้อมือวางไว้ เขาจึงคิดจะลองใช้พลังของตัวเองเข้าไปขโมยมันดู แต่ว่าก็ถูกช่างตีเหล็กเห็นเข้าซะก่อนทำให้ทีโอก็เลยต้องรีบวิ่งหนีไปไม่ให้ถูกจับได้ ทางฝั่งของเจโรมกับมาลีที่พอพากันไปถึงคุก ทั้งสองก็ขอเข้าไปพบกับเชเดลิกวาซิเย่ที่ถูกขังอยู่ข้างใน แต่ว่าพวกทหารก็ไม่ยอมให้เข้า แถมยังใช้กำลังผลักมาลีจนกระเด็นไปอีก เพราะยุคสมัยนี้ผู้หญิงไม่ได้ให้ความเคารพและไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น ซึ่งก็ทำให้มาลีโมโหอย่างมาก เพราะเธอทำงานเป็นทนาย จึงไม่ถูกใจที่เห็นผู้ชายใช้กำลังกดขี่ผู้หญิง แต่เจโรมก็พยายามห้ามเอาไว้ก่อน แล้วรีบพาเธอหนีไปทันที เพราะเขารู้ดีว่าคนในยุคสมัยนี้จะไม่ยอมเชื่อฟังพวกนอกรีต ต่อจากนั้นในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคิดหาหนทางเข้าไปในคุก คาร่าก็ได้ตามมาหาด้วยความรีบร้อน บอกว่าตอนนี้ทีโอหายตัวไปแล้ว ทันใดนั้นช่างตีเหล็กที่ไล่ตามทีโอไปก็ปรากฏตัวมา แล้วถอดที่รัดข้อมือออกกลายร่างเป็นทีโอ ทีโอบอกว่าตอนนี้เขาค้นพบพลังของตัวเองแล้ว มันคือการขโมยตัวตนของคนอื่น แค่เอาสิ่งของของใครก็ได้มาสวมใส่ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นคนนั้นได้ทันที พอได้รู้แบบนั้นเจโรมก็คิดแผนที่จะหาทางบุกเข้าไปในคุกได้แล้ว เขาจึงให้ทีโอไปขโมยหมวกของทหารเฝ้าคุก แล้วสวมมันเพื่อปลอมตัวเป็นทหารคนนั้น พร้อมกับแกล้งจับตัวมาลีเพื่อจะเอาไปขังไว้ในคุก จนในที่สุดทั้งสองคนก็สามารถเข้าไปในคุกได้สำเร็จ แล้วเจอกับบรรพบุรุษที่ชื่อว่าเชลเดลิกที่กำลังถูกขังอยู่ ซึ่งเชลเดลิกก็พยายามแหกปากเสียงดังให้ปล่อยตัวเขาออกไป เพราะเขาแค่ถูกใส่ร้ายเขาไม่ได้เป็นพ่อมดจริงๆ มาลีจึงเข้าไปคุยด้วย แล้วอธิบายว่าเธอคือลูกหลานของเขาในอนาคต เธออยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถเอาชนะเกมมนุษย์หมาป่าที่เขาสร้างขึ้นได้ แต่ชิลเดลิกก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนสร้างมัน เมื่อสามวันก่อนมีชายสวมชุดหนังหมาป่ามาที่บ้านของเขาพร้อมกับเอามันมาให้ หลังจากนั้นก็เริ่มมีมนุษย์หมาป่าออกอาละวาดจนเขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นพ่อมด ต่อมาเมื่อครอบครัววาซิเย่พากันกลับไปที่บ้าน มาลีก็เล่าเรื่องของเชเดลิกให้ทุกคนฟังว่าเขาไม่ได้เป็นคนสร้างเกม แต่มีชายสวมชุดหนังหมาป่าเอามาให้ ซึ่งในบอร์ดเกมมันก็ได้มีการ์ดหมาป่าอยู่สี่ใบ หมายความว่ามีมนุษย์หมาป่าทั้งหมดสี่ตัวที่ต้องจัดการ และหนึ่งในนั้นก็คือลูอิสลูกสาวของพวกเขา และในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่นี้ จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งมาแอบฟังอยู่ข้างนอก ปู่จิวแบร์จึงปาจานไปใส่อย่างแรงจนเขาล้มหมดสติไป จากนั้นก็จับตัวมัดไว้เพื่อสอบถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ซึ่งชายปริศนาก็บอกว่าเขาชื่อปีเอโล เป็นเพื่อนบ้านของเชลเดลิกเอง และมีอาชีพเป็นศิลปิน เขากะว่าจะเข้ามาหาของมีค่าภายในบ้านหลังนี้ เพราะอีกไม่กี่วันเจ้าของบ้านก็จะถูกประหารแล้ว ซึ่งมันจะกลายเป็นของฟรีที่ใครก็สามารถเข้ามาเอาได้ และพอเจโรมได้ใช้พลังพิเศษของเขาอ่านใจปีเอโล ก็ปรากฏว่าตอนนี้ปีเอโลกำลังแอบชอบเขาอยู่ทำให้ทุกคนจึงได้รู้ความจริงว่าปีเอโลนั้นเป็นเกย์ แต่ด้วยยุคสมัยนี้ที่การคบหาเพศเดียวกันยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับ ทำให้ปีเอโลก็เลยได้แต่เก็บมันไว้เป็นความลับไม่กล้าบอกให้ใครรู้ เมื่อทุกคนเห็นว่าปีเอโลนั้นไม่ได้เป็นคนชั่ว ก็เลยยอมแก้มัดออกให้เพื่อจะปล่อยตัวกลับไป ในระหว่างนั้นปีเอโลก็เห็นแก้วน้ำลอยกลางอากาศได้ทำให้จึงตกใจอย่างมาก เจโรมอธิบายว่ามันเป็นฝีมือของคาร่าลูกสาวของเขาเองที่กำลังล่องหนอยู่ปีเอโลที่มีความคิดเฉลียวฉลาดก็เลยเสนอไอเดียว่าเขาสามารถทำให้ทุกคนมองเห็นตัวของคลาร่าได้ จากนั้นเขาก็ทำการต้มน้ำยางแล้วให้มันเคลือบตัวของคลาร่ากลายเป็นผิวหนังอีกชั้น พร้อมกับใช้ทักษะการวาดรูปวาดใบหน้าลงไป และตกแต่งทุกอย่างให้ดูเหมือนกับคนจริงๆ จนทำให้ทุกคนสามารถมองเห็นตัวของคลาร่าได้อีกครั้งแถมปีเอโลก็ยังมีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งที่ทำให้เสียงพูดของคลาร่าดังออกมา จนเธอพูดคุยกับทุกคนได้เหมือนปกติ ต่อมาครอบครัววัสเย่ก็พากันเดินทางเข้าไปในเมืองอีกครั้ง โดยที่พวกเขาจะให้ลูอิสสวมที่อุดหูไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ได้ยินเสียงของหมาป่าแล้วกลายร่าง ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้พวกทหารจะจับตัวมนุษย์หมาป่าได้แล้วตัวหนึ่ง และกำลังจะทำการประหารต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งผู้ต้องสงสัยก็คือหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี สาเหตุที่ถูกจับได้เพราะอายุตั้ง สิบเจ็ด แล้วแต่ยังไม่ยอมแต่งงาน ผู้การแถลงว่าชายที่ถูกประหารไปเมื่อวันก่อนเป็นเพียงแค่เรื่องเข้าใจผิด เขาเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่ใช่มนุษย์หมาป่า แต่ตอนนี้เขาแน่ใจว่าหญิงสาวคนนี้ต้องเป็นหมาป่าตัวจริงแน่ พอประชาชนได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันเห็นด้วย แล้วสั่งให้ประหารนางทันที แต่ว่าในขณะที่นางกำลังจะถูกประหาร ตะวันมันก็ได้ตกดินไปซะก่อน ทำให้หญิงสาวจึงสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ แล้วเริ่มออกอาละวาดจัดการกับผู้คน แต่ผู้การก็ยิงธนูไปใส่มันได้ทัน จนมนุษย์หมาป่าตัวนั้นได้ตายไป แล้วมีการ์ดรูปหมาป่าปรากฏออกมาอยู่ที่มือ จิวแบที่เห็นแบบนั้นจึงเก็บมันแล้วตามไปหาครอบครัว ทำให้ทุกคนจึงดีใจที่ตอนนี้ได้การ์ดหมาป่าใบแรกมาแล้ว แต่ว่าในระหว่างนั้นลูอิสที่อยากรู้ว่าทุกคนกำลังคุยอะไรกันอยู่ เธอจึงถอดที่อุดหูออกแล้วได้ยินเสียงร้องของหมาป่า ทำให้จึงกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วออกอาละวาด ซึ่งจิวแบก็ตามไปจับตัวเอาไว้ได้ แล้วรีบพาหนีกลับบ้านไปทันที ส่วนมนุษย์หมาป่าอีกสองตัวที่กำลังออกล่าเหยื่ออยู่ในเมือง มันก็เผลอไปเหยียบโดนใส่กับดักของทหารเข้าจนถูกทหารจับตัวไว้ แต่ว่าจู่ๆชายสวมชุดหมาป่าก็โผล่มาจัดการกับทหารคนนั้น แล้วปลดกับดักออกปล่อยให้มนุษย์หมาป่าหนีไป ต่อมาเมื่อครอบครัววาซิเย่พากันกลับไปถึงบ้าน คาร่าก็บอกว่าเธอรู้วิธีหาตัวคนที่เป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว เพราะพวกมันแต่ละตัวจะมีรูปลักษณ์คล้ายกับร่างมนุษย์ของตัวเอง เหมือนกับลูอิสที่แม้ว่าจะอยู่ในร่างของหมาป่า แต่ทั้งฟันและทรงผมก็มีลักษณะเหมือนกับลูอิสทุกอย่าง คลาร่าบอกว่าเธอจำรูปลักษณ์ของมนุษย์หมาป่าอีกสองตัวนั้นได้ ตัวหนึ่งเป็นเพศเมียที่มือของมันจะมีขนสีขาวคาดว่าน่าจะแก่แล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้มีพุงใหญ่และเดินขากระเพก จากนั้นในวันรุ่งขึ้น ครอบครัววาซิเย่ก็พากันเข้าไปในเมือง เพื่อตามหาคนที่มีรูปลักษณ์ตามที่คลาร่าบอก มาลีสะกดรอยตามหญิงแก่คนหนึ่งที่ทำตัวน่าสงสัย แถมผ้าของนางก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย ส่วนเจโรมแอบตามดูผู้หญิงแก่อีกคน เพราะสังเกตเห็นว่ามือของนางมีขนสีขาว ซึ่งตรงกับที่คาร่าบอกไว้ ในระหว่างนั้นผู้การกับภรรยาของเขาที่เป็นคนทำขนมปัง ก็ทักทายเจโรมที่กำลังแอบตามหญิงแก่อยู่ เจโรมบอกว่าเขาสงสัยหญิงแก่คนนั้นว่าอาจจะเป็นมนุษย์หมาป่า แต่ผู้การกับเมียก็คัดค้านว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะนางเพิ่งจะเดินทางเข้ามาในเมืองเมื่อเช้านี้เอง ทางด้านของปูจิวแบร์กับลูอิสที่ตามหาหมาป่าอีกตัวหนึ่ง ในที่สุดพวกเขาก็เจอกับชายมีพุงที่กำลังเดินขากระเพกอยู่ ซึ่งพอลูอิสได้ดมกลิ่นก็มั่นใจว่าชายคนนั้นต้องเป็นหมาป่าแน่ จิวแบร์จึงตามสะกดรอยไปเพื่อจะหาโอกาสจัดการกับมัน ส่วนมาลีที่กำลังแอบสะกดรอยตามหญิงแก่ พอเห็นว่านางกำลังจะเอาผ้าไปซัก มาลีจึงรีบเข้าไปหยุดไว้ทันที แล้วสั่งให้ยอมสารภาพมาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า เพราะเธอเห็นหลักฐานว่าผ้าในตะกร้ามันมีคราบเลือดติดอยู่ แต่หญิงแก่คนนั้นก็บอกว่าเธอไม่ใช่มนุษย์หมาป่า คราบเลือดนี้มันเกิดจากการที่เธอโดนผัวตบมา พอมาลีได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโหแทน แล้วรีบตามไปด่าผัวของหญิงแก่ทันที บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกายเมียแบบนี้ พอผัวได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมมาลีต้องโมโหด้วย เพราะคนในยุคสมัยนี้ผู้ชายมีอำนาจมากกว่าผู้หญิง ผัวมีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายเมียทุกอย่างถ้าหากว่าทำให้เกิดความไม่พอใจ แถมหญิงแก่ก็เต็มใจยอมให้ผัวตัวเองทำร้าย ไม่คิดที่จะขัดขืนเลยแม้แต่น้อยทำให้มาลีก็เลยพูดประชดทั้งคู่กลับไป ว่าถ้าหากเธอโดนผัวทำร้ายแบบนี้จะไม่ยอมเด็ดขาดและขอหย่าทันที ในระหว่างนั้นบาทหลวงที่ได้ยินมาลีพูดเรื่องหย่าร้างกับผัว เขาจึงโมโหแล้วเข้ามาตักเตือนเธอ เพราะในยุคสมัยนี้คนที่แต่งงานแล้วจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดร์ห้ามมีใครคิดเปลี่ยนคู่ครองเด็ดขาด ทุกคนในเมืองจึงเริ่มคิดว่ามาลีนั้นเป็นพวกแม่มด แล้วพากันเข้ามาจับตัวเธอไว้ทันที จากนั้นมาลีก็ถูกนำตัวไปขังไว้ในคุก เพื่อเตรียมรอเผาประจานพร้อมกับเชลเดลิกในวันพรุ่งนี้ ซึ่งพอเจโรมได้รู้ว่ามาลีถูกจับ เขาก็รีบตามไปหาที่คุก เพื่อจะหาทางช่วยเหลือเธอออกไป แต่มาลีก็คิดว่าเธอคงไม่มีทางรอดแล้ว จึงบอกให้เจโรมทิ้งเธอไว้ที่นี่แล้วพาลูกๆหนีไปให้ไกล ต่อจากนั้นเมื่อปู่จิลแบร์กลับไปถึงบ้านพร้อมกับการ์ดหมาป่าใบที่สองเพราะเขาสามารถจัดการกับหมาป่าขากระเพกได้แล้วแต่ว่าเขากลับเห็นทุกคนนั่งเสียใจกันอยู่เพราะมาลีนั้นถูกจับตัวไปและกำลังจะถูกเผาในวันพรุ่งนี้ซึ่งทุกคนที่ไม่อยากทิ้งมาลีหนีไปพวกเขาจึงเริ่มวางแผนหาทางช่วยเหลือเธอแล้วไปขอความช่วยเหลือจากปีเอโลด้วยอีกคนจนกระทั่งพอถึงเช้าวันต่อมาผู้คนในเมืองก็พากันไปรวมตัวที่ลานประหารเพื่อรอดูการเผาพ่อมดกับแม่มดแต่ทันใดนั้นเจโรมก็ได้ปรากฏตัวมาพร้อมกับเครื่องดนตรีเพื่อจะขอร้องเพลงให้ภรรยาฟังเป็นครั้งสุดท้ายและเมื่อเจโรมได้เริ่มเล่นดนตรีทุกคนก็ต่างหันไปดูการแสดงของเขาจนไม่มีใครสนใจมาลีกับชิลเดลิกที่ถูกมัดอยู่ข้างหลังคลาร่าจึงใช้พลังล่องหนของเธอแอบเข้าไปแก้มัดให้กับทั้งสองคนแล้วรีบพาตัวหนีออกไปจากลานประหารซึ่งพอผู้การหันไปดูข้างหลังอีกทีก็เห็นว่าตอนนี้เชลเดลิกกับมาลีได้หายตัวไปแล้วจากนั้นเจโรมก็รีบทิ้งเครื่องดนตรีแล้วขี่ม้าที่เตรียมไว้หนีตามคนอื่นๆไปโดยที่มีปีเอโลคอยช่วยเหลือทุกคนอยู่นอกเมืองปีเอโลบอกให้ทุกคนเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่โบสถ์เพราะเขาได้สร้างอุโมงค์ลับเอาไว้ที่นั่นแต่ว่าพอครอบครัววาซิเย่พากันหนีไปหลบที่อุโมงค์แล้วจู่ๆมนุษย์หมาป่าก็ตามมาเพื่อจะจัดการกับทุกคนทีโอจึงสวมที่รัดแขนเปลี่ยนร่างเป็นช่างตีเหล็กแล้วร่วมมือกับปูจิวแบร์ต่อสู้กับมันแต่ว่าพลังของทั้งสองคนก็ไม่สามารถทำอะไรกับมนุษย์หมาป่าได้เลยและในระหว่างนั้นผู้การก็ได้ตามมาหาแล้วเล็งธนูมาใส่ครอบครัววาซิเย่เพราะหมาป่าตัวนี้ก็คือภรรยาของเขาเองที่เป็นคนทำขนมปังสาเหตุที่ขนตรงมือของหมาป่าเป็นสีขาวก็เพราะมีเศษแป้งของขนมปังติดอยู่ซึ่งผู้การนี่แหละที่เป็นคนสวมชุดหมาป่าคนนั้นและคอยออกคำสั่งให้พวกมันอาละวาดจัดการกับคนในเมืองทันใดนั้นลูอิสที่เป็นห่วงทุกคนก็ได้ตามมาหาและพอเธอได้ยินเสียงร้องของหมาป่าทำให้จึงกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าไปด้วยพร้อมกับแสดงสัญชาตญาณดุร้ายออกมาเจโรมกับมาลีจึงพยายามกล่อมให้ลูอิสใจเย็นลงด้วยการร้องเพลงโปรดของเธอให้ฟังจนในที่สุดลูอิสก็เริ่มได้สติแล้วหันไปจู่โจมใส่เมียของผู้การแทนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวให้ปลอดภัยแต่ว่าด้วยร่างกายที่ตัวเล็กและพละกำลังที่น้อยกว่าทำให้ลูอิสจึงพ่ายแพ้ต่อเมียผู้การและถูกมันฆ่าตายไปซึ่งพอมาลีเห็นแบบนั้นก็รู้สึกโกรธอย่างมากทำให้พลังแม่มดในตัวของเธอจึงตื่นขึ้นมาลีจึงใช้เวทมนต์ของเธอดูดเอาพลังชีวิตของหมาป่าเมียผู้การแล้วนำไปใส่ลงในร่างของลูอิสจนทำให้ลูอิสได้ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งและเมื่อหมาป่าทุกตัวตายหมดแล้วพลังของทุกคนก็สลายตามไปด้วยเหลือแค่การ์ดของบอร์ดเกมปรากฏอยู่ที่มือจากนั้นก่อนที่ครอบครัววาเซเย่จะพากันเดินทางกลับโลกปัจจุบันพวกเขาก็ได้บอกลากับปีเอโลที่คอยช่วยเหลือหลายเรื่องซึ่งปีเอโลเองก็รู้สึกขอบคุณพวกเจโรมที่ทำให้เขาได้เห็นอะไรหลายๆอย่างและมีแรงบันดาลใจในการวาดภาพเขาจึงตัดสินใจว่าจะกลับไปใช้ชื่อเดิมของตัวเองแล้วสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา ซึ่งชื่อเดิมของเขาก็คือเลโอนาร์โด ปิเอโร ดาวินชี พอเจโรมได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าในอนาคตปิเอโรคนนี้จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง จึงบอกให้ชิลเดลิกที่เป็นบรรพบุรุษของตัวเองซื้อภาพวาดของปิเอโรที่วาดออกมาให้หมด เพราะภาพเหล่านั้นมันจะกลายเป็นภาพที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วครอบครัววาซิเย่ก็นำการ์ดทุกใบใส่กลับลงไปในบอร์ดเกม จนมันได้นำพาให้พวกเขากลับไปยังโลกปัจจุบันอีกครั้ง แถมเมื่อเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ที่มีภาพของเลโอนาร์โด ดาวินชีจัดแสดงอยู่ ก็ปรากฏว่าภาพวาดของโมนาลิซามันได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นใบหน้าของเจโรมไปซะแล้ว เพราะเลโอนาร์โด ดาวินชีนั้นตกหลุมรักเขา แล้วหนังก็ได้จบลง